สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมขออนุญาตมา คุยกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ อาจจะดึกไปสักนิดนึงสำหรับบางคนที่ สงสัยนะครับ ก็ดึกในเมืองไทยอ่ะแต่อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายของ ใน ฝั่ง ตะวันตกเขานะครับ ช่วงนี้กระแสของศาสนาพุทธนี่ แรงไม่ตกจริงๆนะครับ ตั้งแต่อาจารย์น้องไนท์ เลยเถิดไปอาจารย์น้องหญิง แล้วก็มีพระคุณเจ้าฉายาพระสิ้นคิด ล่าสุดผมเพิ่งไปเห็นมาก็คือมีการปลุกเสกเครื่องรางของขลังบนเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็โปรยทานด้วย โอ้โห อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ครับ นี่คือศาสนาพุทธ ที่มันมีข่าวออก แล้วเคยมีคนบอกผมไม่ช่วยแก้ต่างเรื่องนี้ ผมจะไปช่วยอะไรได้ นับถือพุทธจริงๆก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก ที่ต้องออกมาทำคลิปนี้และพูดเรื่องนี้นะครับ เพราะผมมองว่า ทั้ง องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ และสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาแห่งชาติ TPBA ไม่เห็นพวกเขาเหล่านี้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องเหล่านี้เลยครับ เงียบนิ่งไม่มีใครกล้าพูด ภาสิกาเองก็เหมือนกับไม่อยากจะเอาประเด็นเหล่านี้มาพูด นี่มันเกิดอะไรกับศาสนาพุทธ ที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือครับ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมถูกบิดเบือนกันเละเทะ บิดเบือนได้ยังไงครับ ท่านสอนมา 2,500 กว่าปี ปัจจุบันนี้เละเทะหมดแล้ว เละจนไม่เหลือสภาพ คนไทยอวดอุตริ ตั้ง องค์กรปกป้อง ศาสนาพุทธ ก็ส่วนหนึ่ง หรือสมาคมปกป้องศาสนาพุทธก็ส่วนหนึ่ง อันนี้ใช้คำพูดถูกไหม ผมว่าไม่น่าจะถูกนะ ต้องเรียงลำดับคำพูดใหม่แล้วกันนะครับ <coughs> คนไทยส่วนหนึ่งอ่ะ อวดอุตริสธรรม ออกมาสอนธรรมะ ในขณะที่ตำรับตำราไม่ได้เอามา เอามาสอนไม่หมด เติมของใหม่เข้าไป ใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง พอเติมเข้าไปเสร็จมันก็เกิดเรื่องเกิดราว ตอนนี้ พระพุทธศาสนาในประเทศไทยเราเนี่ย มันกลายเป็นตัวประหลาดมากขึ้นทุกทีครับ ไม่มีธรรมวินัยสำหรับพระบางประเภทบางรูป พระจริงก็มีพระปลอมก็เยอะ วัดหลายวัดไม่สามารถแสดงยอดการใช้จ่ายในแต่ละเดือนให้ชาวบ้านได้รับรู้ได้ ทุกอย่างเป็น เครื่องหมายคำถาม เรื่องอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับศาสนาพุทธนะครับ แต่เมื่อมันเกิดแล้วก็แก้ไขไม่ได้ ก็ต้องยอมรับความจริงกันไป ถูกไหมครับ เมื่อต้องยอมรับความจริง คนพุทธเอง ก็ต้องยอมรับคำวิจารณ์ให้ได้ ไม่ใช่ว่าพอนักข่าวเอาข่าวของศาสนาพุทธไปออก ก็หาว่านักข่าวไม่ดี ไปกล่าวหาโจมตีนักข่าวผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น คนข้างนอก คือคนนอกศาสนา เขาไม่เข้าใจหลักการของพุทธ เขาจะกล่าวหาโจมตีพุทธก็คงเป็นไปไม่ได้ คนในนี่แหละครับที่รู้เรื่องเนี่ยพยายามหาช่องโหว่ ในการหาผลประโยชน์ ในการก่อร่างสร้างกิเลสให้ตัวเองอยู่ยงคงกระพัน มีประโยชน์ไหมครับ ไม่มี ที่ผมออกมาพูดเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้ใครมาทะเลาะกับใครตรงนี้นะครับเข้าใจด้วย ไม่อยากให้เกิดการทะเลาะกันขึ้น เพราะสุดท้าย คนไทยด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด อยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรมันก็ไทยด้วยกันครับ ตีกันไปก็เหนื่อยเปล่าจริงไหมครับ แต่สิ่งที่ผมได้เห็นก็อย่างอาจารย์น้องหญิงที่มาแรงกว่าน้องไนท์เนี่ย มีการเข้าทรงด้วยมีร่างทรงเรียบร้อย หรือพระที่ไปทำพิธีการปลุกเสกของขลังบนเฮลิคอปเตอร์ ถ้าตกลงมาจากเฮลิคอปเตอร์เนี่ย จะเป็นยังไงครับ คนจะสาธุหรือคนจะรู้สึกยังไงบ้าง อ๋อ แล้วเคยมีคนเขา ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในการสาธุนะครับ พระเสียชีวิตไปสาธุเนี่ย มี อดีตเปรียญธรรม9ประโยคอย่างคุณแพรรี่ไพวันใช่ไหมครับ ออกมาบอกว่าไม่ควรสาธุนะครับ ทำอะไรก็อย่าให้มันเกินเลยนะครับ นึกถึงว่าอะไรที่ควรทำก็ทำ นะครับ เรานับถือพุทธกันทั้งนั้นแหละผมก็พุทธ ไม่ต้องสวดบทอะไรทั้งสิ้น แค่บูชาพระรัตนตรัยก็พอแล้วมั้งครับ บทง่ายๆแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปบทอื่นหรอกหรือว่าตั้งนะโมสามจบ มุสลิมเองเขาตั้งไม่เป็นน่ะแต่คนไทยอย่างผมตั้งได้ แต่พอถึงเวลาสวดก็ ค่อยว่ากันครับ นะ เห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจก็ต้องออกมาพูดเพราะว่ามันเริ่มจะ ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยแย่ลงทุกวัน มีหลายคนถามว่าสำนักพุทธมีไว้ทำอะไร นี่เป็นงานที่สำนักพุทธต้องทำแต่สำนักพุทธเงียบครับ ต้องให้สำนักพุทธออกมาทำงาน ถ้าไม่อย่างนั้นคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับสำนักพุทธหลายอย่างก็ยุบสำนักพุทธไปซะ ถูกต้องไหมครับ โอเคก็ผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ เรื่องนี้ขอไม่ยาวแล้วกันเพราะว่า ดูแล้วประเด็นของศาสนาพุทธเนี่ย คงไม่ต้องขยันพูดหรอกเพราะคนขยันสร้างเยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว ถ้าบังเอิญใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับและชอบช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับ จะเป็นประโยชน์แก่ช่องนี้มาก ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้าช่วงนี้ไม่ค่อยจะร้องเพลงเลยครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า นะครับ แต่ว่าท้ายคลิปเหมือนเดิม หมายเลขบัญชีที่เพื่อนๆจะช่วยเหลือสนับสนุนการเงินของช่องนี้ได้คือ เลขที่บัญชีธนาคาร ทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีเลขที่บัญชี 316 26 28 972 316 26 28 972 หมายเลขบัญชีนี้หมายเลขบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับผมจะมารออ่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ